มาดูเจ้าพญาเสือโคร่ง โอ้ เสือโคร่ง นู้นอีกตัวหนึ่ง เดี๋ยวจะให้ดู นอนอยู่นู่นครับ โอ้ เสือโคร่ง
อืมมันร้อง
อันนั้นเสียงมันร้องใช่ไหม
อืม
แต่นี่ลายเสือ
แล้วมันเดินวนไปวนมาทำไม
เอ้ยแต่ทำไมกรงนี้มันดูสะอาดสะอ้านกว่าวะ
มันหิวไง
ไหนตัวหนึ่ง นอนอยู่ใต้นู้น นอนอยู่ใต้นู้น
มันหิวไง นี่
โอ้เสียงมันร้อนอยู่ข้างในนั้นอ่ะ
มันร้องเนาะ อืม มีข้างในด้วย
เดินวนไปวนมาในหิว
มัน มันอยากมาเนี่ย มันอยากมาฝั่งเนี่ย
อุ้ยมัน
อันนั้นเสือดำ
นอนอยู่ข้างในอีก
เสือดำอยู่ข้างในมันมืด
อู้เสือดาวเนี่ยเสือดาว
จะได้เจอปรับสัตว์
ห้องอีก
อันนี้เสือดาว
เสือจากัว
อ๋อเสือดาวจากัวเหรอเดินมาแล้วเดินมาแล้ว
เสือดาวจากัว ป่าแล้ว เมื่อกี้มันร้องอ่ะ
นี่
มันหิวเหรอ วิ่งได้175 กิโลเมตรต่อชั่วโมง
โน่เข้าไปอยู่ข้างในร่มแล้ว
ก็
นี่หน่อยเข้ามานี่หน่อย
แม่รอยเท้าเสือ
โอเค
ของจริงใช่ไหมของจริง
ใช่ใช่ใช่
เหมือนแมวเลย แต่มันใหญ่กว่าดิ มันเป็นญาติกันแต่มันใหญ่กว่า
มันจะลงมาป่ะ
มันจะคุยไหมนะ อ้าวมาแล้ว
ลงมาแล้วลงมาแล้ว
เสียงยังห้องกิน
สิงเสือดาว
เสือ เสือนี่อ่ะ ลง
เฮ้ยน่ะ
โอ้เสือร้องคำราม โอ้
อุ้ยมันไปนอนที่หลังคัดได้จังไหน เออ อย่างมันนั่ง